ยงนี้ที่ดัง พี่จ๋าจงฟังเสียง
คือในวงการเพลงทุกวันนี้เนี่ยนะครับ มันมีเรื่องให้เราแบบ ประหลาดใจได้ตลอดเวลาเลย แต่ถ้าจะให้เลือกเหตุการณ์ที่เรียกว่าเป็นจุดหักมุมที่สุดของวงการลูกทุ่งไทยในปี 2025 เนี่ย ผมว่าคงหนีไม่พ้นเรื่องนี้ครับ
เรื่องของคุณประจักษ์ชัย ไหทองคำใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ เจ้าพ่อหมอลำอินดี้เบอร์หนึ่งของภาคอีสานเลยนะ
อือหือ
ที่เราคุ้นๆกันว่าเขาจะปั้นศิลปินสายม่วน สายโจ๊ะ จู่ๆก็หันมาให้ความสนใจดาวรุ่งพุ่งแรงจากภาคกลางแท้ๆ อย่างน้องต้นข้าวสุปรียา
อันเนี้ยน่าสนใจมากจริง ๆ ค่ะ เพราะถ้ามองเผินๆ มันก็เหมือน โปรดิวเซอร์คนหนึ่งสนใจนักร้องอีกคนหนึ่งแต่ถ้าเรามองลึกลงไปในบริบทของวงการตอนนี้นะคะ
ครับ
โห มันอาจจะเป็นสัญญาณบอกอะไรที่ใหญ่กว่านั้นเยอะเลย
ใหญ่กว่านั้นยังไงครับ
มันไม่ใช่แค่เรื่องของคนสองคน แต่มันอาจจะหมายถึงทิศทางลมของตลาดเพลงลูกทุ่งทั้งประเทศเลยนะ ที่กำลังจะเปลี่ยนไป
โอ้โห
คำถามสำคัญที่เราจะมาเจาะลึกกันวันนี้ก็คือ การเคลื่อนไหวครั้งนี้มันเป็นแค่ความสนใจส่วนตัว หรือเป็นการวางหมากทางธุรกิจที่แยบยลกันแน่
นั่นสิครับ งั้นเรามาเริ่มแกะรอยเรื่องนี้กันเลยดีกว่า จุดเริ่มต้นของเรื่องทั้งหมดเนี่ย มาจากโพสต์เดียวจริง ๆ บนโซเชียลมีเดียของคุณประจักษ์ชัย ผมเห็นครั้งแรกยังแบบต้องขยี้ตาเลยนะ
หัวเราะเบา
เขาโพสต์ถามแฟนเพลงโต้งๆเลยว่า ลูกทุ่งแท้เฟสติวัล 2026 อยากดูอยากชมใครขึ้นเวที น้องต้นข้าว and ศิลปินภาคกลางวัยเยาว์จะจัดที่สุพรรณบุรี สมุทรสาครและบางพลี
ๆ ชัดมาก
ชัดมาก ไม่มีอ้อมค้อมเลยครับ
ชัดเจนจนน่าตกใจเลยค่ะ เพราะนี่ไม่ใช่แค่การโพสต์ถามความเห็นธรรมดาธรรมดา แต่มันคือการปักธงที่ชัดเจนมาก จากค่ายที่แข็งแกร่งที่สุดในสายหมอลำอินดี้อีสาน
ว่ากำลังจะข้ามฟากมา
ใช่ว่าเขากำลังจะข้ามฟากมามองตลาดลูกทุ่งภาคกลางอย่างจริงจัง และที่สำคัญที่สุดคือ ไม่ได้มองแบบหว่านแด้ด้วยนะ
อือฮึ
แต่เป็นการล็อกเป้าเจาะจงไปที่ชื่อของต้นข้าวสุปรียาคนเดียวเลย
นั่นแหละครับ เลยเป็นคำถามต่อมาเลยว่า ทำไมต้องเป็นต้นข้าวสุปรียา ชื่อของเด็กสาวคนนี้มีความสำคัญขนาดไหนกัน ถึงทำให้นายห้างระดับนี้ต้องล็อกเป้าขนาดนี้ได้
โปรไฟล์ไม่ธรรมดาเลยนะคะ
ไม่ธรรมดาจริง ๆ ครับ จากข้อมูลที่เรามีเนี่ยอายุแค่ 17 ปีเองนะ
ค่ะ
แต่สถิติการเป็นแชมป์จากเวทีประกวดต่างๆ คือ 68 สมัย
68
ครับ คือประกวดอะไรกันเยอะขนาดนั้นครับเนี่ย
นั่นสิคะ เหมือนเกิดมาเพื่อประกวดร้องเพลงเลย แต่สิ่งที่น่าทึ่งกว่าจำนวนแชมป์ก็คือคุณภาพที่อยู่เบื้องหลังรางวัลพวกนั้น
คุณภาพเสียงเหรอครับ
ใช่ค่ะ น้องต้นข้าวมีพลังเสียงที่เกินตัวมาก การร้องสดนี่คือจุดแข็งที่สุดของเขาเลย ในยุคที่หลายคนอาจจะพึ่งเทคโนโลยีในห้องอัด แต่เด็กคนนี้คือของจริงบนเวที
แล้วฐานแฟนคลับก็เป็นวัยรุ่นเยอะด้วยนะ
แน่นมากค่ะ มาการันตีอีกตำแหน่ง
แสดงว่านี่ไม่ใช่ความดังแบบฉาบฉวยแต่มาจากฝีมือล้วน
ถูกต้องค่ะ และนี่คือหัวใจสำคัญเลย ในยุคที่กระแสโซเชียลสร้างคนดังได้ข้ามคืน หรือคอนเทนต์ไวรัลแปลกๆ แต่การแจ้งเกิดของต้นข้าวกลับสวนกระแสอย่างสิ้นเชิง
และนี่ก็คงเป็นสิ่งที่ไปสะดุดตานักปั้นมือทองอย่างคุณประจักษ์ชัย
แน่นอนค่ะ เป็นคุณภาพที่มันเด่นชัดออกมาจนผู้บริหารค่ายใหญ่ระดับประเทศ ทนไม่ไหวต้องหันมามองอย่างจริงจัง
ฟังดูแล้วเหมือนกับว่าคุณภาพของตัวศิลปินมันโดดเด่นจนค่ายใหญ่ต้องหันมามองเอง แต่ปัจจัยเรื่องตลาดล่ะครับ มันมีส่วนแค่ไหน คือต่อให้ศิลปินเก่งแค่ไหน แต่ถ้าตลาดไม่พร้อมมันก็อาจจะไปไม่รอดหรือเปล่า
เป็นคำถามที่ดีมากค่ะ และมันก็เชื่อมโยงกับภาพใหญ่พอดีเลย จริง ๆ แล้วสองสิ่งนี้มันเกิดขึ้นพร้อมกันพอดีค่ะ ถ้าเรามองย้อนไปหลายปีที่ผ่านมา วงการเพลงลูกทุ่งถูกครอบงำด้วยกระแสเพลงหมอลำกับอินดี้อีสานแบบสมบูรณ์แบบจริง ๆ นะคะ
จริงครับ ลูกทุ่งภาคกลางนี่เงียบไปเลย
เงียบมาก เหมือนเป็นที่ดินผืนงามที่ถูกปล่อยให้รกร้างมานาน แต่ในปี 2025 นี้มันเริ่มมีสัญญาณการคืนชีพที่ชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ
มีเสียงลือในวงการด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ มีเสียงลือหนาหูในวงการบันเทิงเลยว่า ตลาดลูกทุ่งภาคกลางกำลังกลับมาแรงมาก และต้นข้าวคือหัวขบวนของกระแสนั้น
โอ้โห ใช้คำว่าหัวขบวนเลยเหรอครับ อันนี้แรงนะ
แรงมากค่ะ
แสดงว่าไม่ใช่แค่ดาวรุ่งธรรมดา แต่ถูกมองเป็นคนที่จะลากกระแสทั้งภาคกลางให้กลับมาเลย ผมเคยเห็นคลิปหนึ่งนะ เป็นงานวัดธรรมดาธรรมดาที่ต่างจังหวัดเลย
ค่ะ
แต่คนดูนี่แน่นแบบที่เรียกว่ามดก็เดินผ่านไม่ได้
แล้วที่น่าทึ่งคือ คนดูส่วนใหญ่เป็นวัยรุ่น แล้วทุกคนร้องตามเพลงน้องต้นข้าวได้หมดเลย
นี่คือภาพที่เราไม่ค่อยได้เห็นกับศิลปินลูกทุ่งภาคกลางรุ่นใหม่มานานมากแล้วนะครับ
ใช่ค่ะ ปรากฏการณ์แบบนั้นแหละ คือตัวชี้วัดที่ชัดเจนที่สุด
อือหือ
ยอดแชร์คลิปร้องสดที่พุ่งเป็นล้านวิวใน 24 ชั่วโมง หรือภาพคนดูล้นหลามในทุกเวที มันบอกเราว่าตลาดพร้อมแล้ว ผู้ฟังกำลังโหยหาลูกทุ่งภาคกลางที่มีคุณภาพอยู่
และเมื่อมีคนที่ใช่ปรากฏตัวขึ้นมา
ตลาดก็พร้อมที่จะตอบรับทันที ซึ่งคุณประจักษ์ชัยเนี่ยขึ้นชื่อว่าเป็นคนที่ดมกลิ่นกระแสไวที่สุดในวงการอยู่แล้ว
เขาเห็นโอกาสนี้ก่อนคนอื่น
แน่นอนค่ะ การหันมาสนใจต้นข้าวจึงไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่มันคือการขยับตัวเชิงกลยุทธ์ เพื่อเข้าไปชิงความได้เปรียบในตลาดที่กำลังจะกลายเป็นสมรภูมิใหม่ที่น่าจับตาที่สุด
แล้วมันก็ไม่ใช่แค่การจะดึงน้องต้นข้าวมาคนเดียวซะด้วยสิ
ไม่ใช่เลยค่ะ
มันมีแผนที่ใหญ่กว่านั้น เพราะมีข้อมูลหลุดออกมาเกี่ยวกับโปรเจกต์ที่น่าสนใจมาก ชื่อว่า 4 ยอดกุมารี
ใช่เลยค่ะ โปรเจกต์นี้แหละที่ทำให้เห็นว่านี่ไม่ใช่แค่การลองตลาด แต่เป็นการเปิดเกมรุกแบบเต็มรูปแบบเลย เป็นการสร้างทีมที่แข็งแกร่งเพื่อบุกตลาดโดยเฉพาะ
การปั้นเป็นทีมแบบนี้มันต่างจากการปั้นเดี่ยวๆยังไงครับในเชิงกลยุทธ์ มันช่วยลดความเสี่ยงหรือเปล่า หรือมีเป้าหมายอะไรมากกว่านั้น
เป็นการมองที่เฉียบคมมากค่ะ การสร้างทีมสี่ยอดกุมารีนี่คือกลยุทธ์ที่ลึกซึ้งกว่าที่เราคิดเยอะ ข้อแรกเลยคือการกระจายความเสี่ยง และขยายฐานแฟนคลับไปพร้อมกัน
อ๋อ
แทนที่จะทุ่มทุกอย่างไปที่ศิลปินคนเดียวก็สร้างทีมที่มี character แตกต่างกัน เพื่อจับกลุ่มผู้ฟังที่หลากหลายขึ้น ลองดูรายชื่อสิคะ นอกจากต้นข้าวสุปรียาที่เป็นตัวยืนพื้นสายเสียงหวานออดอ้อนพิฆาตใจแล้ว
ก็ยังมีภัทรพร
ใช่ค่ะ
ที่เด่นเรื่องน้ำเสียงนุ่มนวลมีคุณภาพ มี 4S ที่เป็นตัวแทนของเด็กเก่งรุ่นใหม่ สดใสทันสมัย และสุดท้ายคือผึ้งหวานที่มาสายลูกทุ่งขนาดแท้แบบดั้งเดิมเลย
เหมือนเป็นการรวมเอาทุกรสชาติของลูกทุ่งภาคกลางมาไว้ในทีมเดียวเลยละคะ
ใช่เลยครับ
มันเหมือนการสร้างทีมอเวนเจอร์สของวงการลูกทุ่งภาคกลางเลย แต่ละคนมีพลังและความสามารถเฉพาะตัวที่แตกต่างกัน เป้าหมายชัดเจนมาก คือต้องการทำให้ตลาดลูกทุ่งภาคกลางกลับมาเดือดอีกครั้ง และสามารถแข่งขันกับกระแสหมอลำอินดี้อีสานที่แข็งแกร่งอยู่แล้วได้อย่างสมศักดิ์ศรี
เป็นการสร้างสมดุลอำนาจในวงการขึ้นมาใหม่
ถูกต้องค่ะ และที่สำคัญคือการมีทีม มันสร้างเรื่องราวได้มากกว่าศิลปินเดี่ยว มันจะมีการ collab กัน มีการช่วยเหลือกัน มันสร้าง dynamic ที่น่าติดตามให้กับแฟน ๆ ได้ในระยะยาว
น่าสนใจมากครับ เหมือนไม่ได้สร้างแค่นักร้อง แต่กำลังสร้างจักรวาลของลูกทุ่งภาคกลางขึ้นมาใหม่เลย
ใช่เลยค่ะ
แล้วพอโพสต์ของคุณประจักษ์ชัย ที่ถามถึงสถานที่จัดคอนเสิร์ตออกมา ผลตอบรับก็คือเดือดสมชื่อจริง ๆ แฟนๆนี่แห่กันเข้ามาโหวตจังหวัดกันแบบถล่มทลายเลย
ทั้งสุพรรณบุรี สมุทรสาคร บางพลี
หรือจังหวัดรอบๆ ก็เรียกร้องกันเข้ามาเยอะมาก อยากจะเห็นเวทีของเด็กสายกลางแท้
แต่ในบรรดาคอมเมนต์นับพันนับหมื่นเหล่านั้น มันมีประโยคนึงที่ส่งพลังมาก และสะท้อนภาพรวมของสถานการณ์ทั้งหมดได้ดีที่สุด
ๆ ประโยคไหนครับ
ประโยคที่แฟนคลับจำนวนมาก พิมพ์เหมือนกันเป๊ะๆ โดยไม่ได้นัดหมาย คือประโยคที่ว่า ต้องมีต้นข้าวนะคะ ไม่งั้นไม่ไป
โห ชัดเจนดีกว่าชัดเจนเองนะเนี่ย
ชัดมาก
มันไม่ใช่แค่คำขอแล้ว แต่มันเหมือนเป็นคำประกาศสิทธิ์จากแฟนเพลงเลย
ได้อย่างสมบูรณ์แบบว่า เธอไม่ใช่แค่หนึ่งในตัวเลือก
อือหือ
หรือหนึ่งในศิลปินที่แฟน ๆ อยากดู แต่เธอได้กลายเป็นศูนย์กลางของแรงดึงดูดของโปรเจกต์นี้ไปแล้วเรียบร้อย
ซึ่งการที่ทุกอย่างหมุนรอบตัวเธอคนเดียวแบบนี้ มันก็มีความเสี่ยงเหมือนกันนะ
เป็นดาบสองคมเลยค่ะ
ดาบสองคมยังไงครับ
ด้านหนึ่งคือพลังดึงดูดมหาศาลที่ไม่มีใครเทียบได้ การมีชื่อต้นข้าวการันตีก็เหมือนการันตีความสำเร็จไปแล้วครึ่งหนึ่ง
ครับ
แต่อีกด้านหนึ่งมันคือความเสี่ยงมหาศาล ถ้าเกิดอะไรขึ้นกับตัวน้องต้นข้าว หรือเกิดความคาดหวังมันสูงเกินไปจนกดดัน
ทุกอย่างก็พร้อมจะพังลงมาได้ทันที
ใช่ค่ะ นี่คือการเดิมพันที่สูงมากของคุณประจักษ์ชัยที่เอาอนาคตของโปรเจกต์ใหญ่ไปผูกไว้กับเด็กสาวคนเดียว
นั่นสินะครับ เป็นทั้งจุดแข็งและจุดเปราะบางในเวลาเดียวกัน และจากจุดนี้เองที่ทำให้สื่อบันเทิงแล้วก็คนในวงการเริ่มตั้งคำถามกันอย่างจริงจัง ว่าสรุปแล้วดีลนี้มันจะจบลงยังไงกันแน่
เฉพาะกิจหรือจะไปไกลถึงขั้นเซ็นสัญญาเข้าสังกัดเลย
ใช่ครับ จะมีการเซ็นสัญญาเกิดขึ้นเลยหรือเปล่า
ซึ่งไม่ว่าบทสรุปจะออกมาในรูปแบบไหนก็ตามนะคะ สิ่งหนึ่งที่ตอนนี้ปฏิเสธไม่ได้เลยก็คือ ต้นข้าวสุปรียาได้กลายเป็นศูนย์กลางของกระแสลูกทุ่งไทยในปีนี้ไปแล้วอย่างไม่มีข้อโต้แย้ง
ในแหล่งข้อมูลที่เราได้มา มีการใช้คำเปรียบเปรยที่น่าสนใจมาก
คำว่าอะไรคะ
เขาบอกว่าต้นข้าวไม่ได้แค่ดัง แต่เธอเกิด
เกิด
ครับคำนี้ความหมายมันลึกซึ้งกว่าคำว่าดังเยอะเลยนะ มันเหมือนการจุติของซูเปอร์สตาร์
ใช่ค่ะ มันคือการเกิดแบบสว่างวาบ เหมือนดาวดวงใหม่ที่จู่ๆก็ปรากฏขึ้นบนท้องฟ้าแล้วส่องแสงจ้า จนไม่มีใครสามารถละสายตาได้ และณวินาทีนี้โลกทั้งใบของวงการเพลงลูกทุ่งภาคกลางกำลังมีแรงโน้มถ่วงที่หมุนรอบชื่อของเด็กสาวคนนี้เพียงคนเดียวอย่างแท้จริง
สรุปทั้งหมดที่เราคุยกันมานะครับ จากโพสต์บนโซเชียลมีเดียเพียงโพสต์เดียว มันได้นำไปสู่แรงสั่นสะเทือนที่เขย่าทั้งวงการเพลงลูกทุ่งไทย
เผยให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงของทิศทางลมในตลาดที่กำลังจะเกิดขึ้น
และที่สำคัญที่สุดคือ มันได้ผลักดันให้เด็กสาวที่มีความสามารถคนหนึ่งอย่างต้นข้าวสุปรียา ก้าวขึ้นมาเป็นสัญลักษณ์ของการฟื้นคืนชีพของแนวดนตรีลูกทุ่งภาคกลางอย่างเต็มตัว
ซึ่งนี่ก็เป็นประเด็นที่น่าสนใจให้เราได้ขบคิดกันต่อนะคะ
ครับ
เมื่อศิลปินที่อายุน้อยเพียงคนเดียว ต้องกลายมาเป็นผู้แบกรับความคาดหวังที่หนักอึ้งขนาดนี้ ของการฟื้นคืนชีพของแนวดนตรีทั้งแขนง อะไรคือความท้าทายที่รอเธออยู่เบื้องหน้า
มันคือแรงผลักดันหรือแรงกดดันที่มากกว่ากัน
ใช่ค่ะ และการแจ้งเกิดอย่างเจิดจรัสของเธอในครั้งนี้ มันจะเป็นการเปิดประตูบานใหม่ให้กับศิลปินรุ่นเยาว์คนอื่นๆ ในสายลูกทุ่งภาคกลาง ได้มีโอกาสแจ้งเกิดตามมาด้วยหรือไม่ หรือสุดท้ายแล้วเธอจะเป็นเพียงปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นเพียงหนึ่งเดียว
นี่คือสิ่งที่ต้องจับตาดูกันต่อไปในสมรภูมิลูกทุ่งไทยครับ
สนุกมาก ขอบพระคุณมากๆนะคะพ่อพ่อแม่จ๋าอย่าลืมนะคะไปโหวตในไทยรัฐทีวีนะคะ ได้ดูหรือเปล่าได้ดูไหมคะ ดูเนาะไปโหวตด้วยนะจ๊ะฝากเป็นกำลังใจให้ต้นข้าวด้วย ถ้าพ่อแม่ที่พอมีกำลังนะคะ ก็ช่วยกันเข้าไปโหวตเยอะๆเลยนะจ๊ะ ขอบพระคุณค่ะ ฝากเป็นกำลังใจให้เด็กน้อย ลูกสาวของพ่อแม่ทุกท่านด้วยนะคะ วันนี้ขอขอบพระคุณมากๆ ลาไปก่อนจ้า เสียงนี้ที่ดัง พี่จ๋าจงฟังเสียงเรียมไงเล่า เป็นเสียงของเรียมคนเก่า พี่เฝ้าตามหา